บรรยากาศนะ อันนี้บรรยากาศที่ฉลองพระนะที่วัดสังฆทานนะผู้ชมนะครับที่เราที่พระที่นี่นะบรรยากาศให้ผู้ชม อันนี้เป็นรูปเข่าหลวงปู่ชอบนะหลวงปู่ชอบนะผู้ชมนะหล่อที่วัดสังฆทานนะครับ หน้าตัก10 เมตรครับหน้าตัก10 เมตรนะหลวงพ่อชิน นะครับ มีบรรยากาศให้ดูนี้เลย
สาธุ สาธุ สาธุ